สวัสดีครับ ผมครับอยู่กับช่องบ่าวเอ็ก บ้านนาครับผม มาครับผม วันนี้จะพาลงกรีดยางครับผม ไปครับผม ไปเจอกันในป่ายางเลยครับผม ดูครับผม <coughs> แม่บ้านกรีดยางครับผม สุดยอด อันนี้เป็นยางมีดเท่าไหร่ครับผม
มีด 3
ยางมีด 3 ครับผม
ยางไม่ค่อยออก
ยางไม่ค่อยออก ไปครับผม วิธีการกรีดยางครับผม ช่วงหัวแลงครับผม บรรยากาศเย็นๆ ครับผม นี่ครับผม นี่ก็เป็นยางหน้าสูงหน่อยนะครับเนาะ เผื่อยางออกครับผม บรรยากาศดีวันนี้ มาครับผม ต้นนี้ก็ต้องต่อด้ามมีดนะครับผมนะ ไม่งั้นจะไม่ถึงครับผม หน้าก็อยู่สูงครับผมนู่น ไม้ก็เป็นไม้ยางนี่แหละครับผม ก็จะมีบาดหน่อยนะครับผมนะ ดูครับผม โอ้ย ย่อยดีคักครับผม ไป มาเลยครับผม ต้นสุดท้ายท้ายสุดแล้ว ยางในโปะก็ไม่เยอะครับผม ยางไม่ค่อยออกครับผม เอาครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับบ่าวเอ็ก บ้านนาด้วยครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวเอ็กด้วยครับผม ทำคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ ใครชอบคลิปนี้นะครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ